เมนู
อ้าว สวัสดีจ้า ป้าสวัสดีค่ะ
มื้อนี้
วันนี้เราจะทำ ยังบ่ทันฮู้ว่าหั่นหมักไว้ก่อนจ้ะ มันสิเป็นหมูมะนาวหรือมันจะเป็นอะไรนะ เมี่ยงก็ยังไม่รู้
ไม่รู้
บ่ฮู้มันสิเป็นเมี่ยงหรือหมูบักนาวก็ได้ สองเมนูก็ได้เนาะจ้ะ
มื้อนี้เฮาได้หลายเมนูค่ะ
มื้อนี้ได้หลาย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายนำลาวดอกจ้ะ หากะถ่ายคลิปนี่จ้ะ
มื้อแลง มื้อแลงค่อยถ่ายอันปลาเผาพี่น้อง เมี่ยงปลาเผานำ โอ้ย มีดบ่คม
เอ้า มีดมีหลายอยู่ตัวล่ะ
เปลี่ยนใหม่ปะ
เอาใหม่ ไม่คมเลยอะ
เฮาสิเฮ็ดหมูบักนาวเนาะ หมูมันหลายเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดหมูบักนาวครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะเฮ็ดเมี่ยงหมูครึ่งหนึ่ง เพราะว่าผักเฮาก็เก็บในสวนเนาะจ้ะ ผักมันหลายก็เลยสิเฮ็ดกิน มาพ้อกันเมนูกินอีกแล้วจ้า นางสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
อันนี้คมค่ะ
ค่ะ อันนี้ให้ป้าหั่นให้ แต่จะเป็นคนหมักเองนะคะ
ขอแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ช่อง ค่ะ ป้าสังวาลย์ชาแนลค่ะ
ค่ะ
ฝากช่องด้วยค่ะ
เจ้าของช่องจะหมักเองนะคะ ให้ป้าหั่นให้เฉยๆ ข้อยสิหมักเองเด้อจ้ะ ป้าลาวหมักบ่ได้ใจข้อย ข้อยต้องหมักเอง
อีหยังวะ รถเล่พี่น้องได้ยินบ่
รถ ไม่เป็นไร มันไม่ใช่เพลง เป็นเรียวๆ รู้ ไม่เป็นไร อยู่ข้างนอกนู่นหรอก ไม่เป็นไร ไม่ใช่เพลง ไม่ติดอะไร
สันคอพี่น้องติดมัน
จ้ะ
หมูอัน
หมูอันนี้ หมูอันนี้สิแซ่บเด้อจ้ะ
ใส่สันคอนี่แซ่บ
หมูสันคอมันมีมันแทรกไปด้วย มันจะนุ่ม คนอ้วนเนาะจ้ะ กินหยังก็แซ่บ
แต่ว่าถ้าจะให้ดี หมูเบทาโกเด้อพี่น้องเอ้ย นุ่มคัก
อันนี้หมูอยู่กลางซอยนะคะ ของซีพี ไม่ใช่ของเบทาโก อันนี้ของซีพี
นุ่ม แซ่บแฮงพี่น้องลองมึงเด้อ
อันนี้ของซีพี ซีพีกลางซอยนะ ร้านซีพีกลางซอยนะ อันที่ว่าซอยๆ นี่บ่แม่นหยังดอกจ้ะ อยู่สมุทรปราการนะคะ
ซอยๆ
แต่สำเนียงอันศรีสะเกษแท้ล่ะค่ะ แต่ใส่คำว่าซอยกลางซอย เพราะว่าบ่ได้อยู่ศรีสะเกษจ้ะ
ศรีสะเกษกันเอง บ่ต้องเกรงใจ
มาทำมาหากินอยู่สมุทรปราการ ก็เลยสิใส่คำว่าซอยเนาะจ้ะ ตอนนี้เราก็ซอยนะ ซอยหมูนั่น ยายเราซอยหมูอยู่ เอาป้าฮึบฮึบป้า
บ่ต้องเกรงใจกัน
วันอาทิตย์บ่มีหยัง
กินหยัง
คิดหาแต่เมนูกิน โพดโพบักโม่บักตูน
มันเลยอ้วนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ได้คาบเที่ยงกับเหลือคาบแลง ตอนนั้นค่ะเที่ยงหมกปลาก็โอ๊ะหมกปลาหมกปลาซิวค่ะเที่ยง
คาบเที่ยงหมกปลาซิวแล้วก็อูหยังก็อูปลานาง
อูปลานาง
จักเพิ่นเอิ้นปลาหยังดอก เอิ้นแต่ละพื้นที่เอิ้นบ่คือกันเนาะ ผู้หนึ่งก็
เอิ้นปลาเสียม
บ้านเฮาเพิ่นก็
ปลาเสียม
ปลาเสียมมั่ง ปลาเสียม บ้านเฮาเอิ้นปลาเสียม คันว่าปลาเสียมก็ตัวน้อยๆ ขาว
ๆ บ่แล้ว อันนี้มันใหญ่แล้วเนาะ
อันนี้มันใหญ่ปลานางบ่ มันตัวป้อมๆ เนาะ ตัวนี้มันตัวป้อมแม่นบ่
แม่น
เออ
แต่ว่าปลาเขาสดแฮงเลย
แต่ว่าปลาสด เนื้อหวานมาก ปลามันสด โอ้ย ป้า เจ้าก็อย่าสิหั่นน้อยแฮงหลาย คันสมมุติว่ากินเมี่ยงไปลวกๆ มันก็หดเด้นั่น เออ หั่นบางๆ สิเปื้อๆ สไลด์เปื้อๆ โอ้ย มันโดนเกินน่ะ สิหั่นก็บ่ได้หั่น เฮ้ย เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเฮามา เดี๋ยวให้พักกล้องก่อน เดี๋ยวค่อยให้มาเบิ่งอันตอนหมักเนาะจ้ะ ให้ป้าลาวหั่นแล้วก่อน เฮามาเบิ่งอันวิธีหมักอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ หมักแบบสูตรนี้มันจะนุ่มมากเลยจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยมาชมตอนหมักนะคะ มาบัดพี่น้อง ต่อ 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 เฮาสิมาหมักหมูเนาะจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องปันสวรรค์ชาแนลค่ะ มื้อนี้เฮามาต่ออีกเมนูหนึ่งค่ะ ก็คือปลานิลย่างเกลือ หรือปลานิลเผาจ้า
เดี๋ยวก่อน
เฮาจะตำน้ำจิ้ม เอาปลานิลไปเผา
อยู่ไหนอะ รสดีเราอยู่ไหนอะ
น้ำจิ้มถั่วตัดแบบละมุนลิ้นเนาะค่ะ
หาสอ รสดีอยู่ไหน
ไปค่ะ
รสดีที่เป็นซอง รสดีอยู่ไหน
อยู่ที่หั่นล่ะ
อ๋อ เจอแล้ว มันใหญ่เกิน มาพี่น้อง เฮาสิพามาหมักหมู หมักหมู
เดี๋ยว อันนี้ให้ไปยังไงเนี่ย
รสดี
เอาไปเคยยัด
ใส่หลายมันสิเค็ม รสดี นาง นาง เอาผงนัวมาให้แน่น่ะ ถุงผงนัวน่ะ ชูรสน่ะ ผงชูรสมา ของแซ่บ ของนัว ของครอบครัว อันเปิดอันนี้ให้แน่ มือพี่บ่อันนี้ ไอ้น้ำมันหอย เอาสิใส่รสดีเนาะจ้ะ อันนี้ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายเขาว่า เอาน้ำตาลปี๊บให้ด้วย เนี่ย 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 เนี่ย
หมดแล้ว
เออ มันพอได้อยู่ เนี่ย เอาช้อน เออ ไม่ช้อนก็ได้ จับไว้ จับไว้ น้ำตาลเนาะจ้ะ น้ำตาล โอ้ย อะไรวะ มันสิได้บ่ล่ะหนู
มันเบิด
คือบ่สอนมาขูดเอาให้สัน โอ้ย
ทำน้ำลายกันนวดเข้าไป
มันสินวดจะได้มันเสียนั่น น้ำมันหอย
มีน้ำจิ้มอยู่ดอก
แล้วก็ซอสฝาเขียวให้ด้วย เอามา เอาซอสฝาเขียวมา โอ้ยเธอเทมาฉันจะบอกเอง โอเคใส่อีกใส่อีก พอไปเอาน้ำมาบัด นี่เนาะค่ะจ้ะสูตรเฮาเนาะเอาน้ำเปล่ามา เอาน้ำเปล่ามา น้ำเย็นก็ได้นู่นไปเอานี่ที่ไอ้นั่นน้ำไอ้นี่นั่นนะ ไปกดมาหุ่นน้ำเย็นในอันนี้เฮา หมูมะนาว หาสิมักแล้วใส่ตู้เย็นไว้บัดสิกินถ้าจังมาลวกอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ มันสิเป็นหมูบักนาวหรือว่ามันสิเป็น เมี่ยงหมูก็ยังบ่ทันรู้ เทลงไหนเอาลงไปครึ่งหนึ่ง โอเค น้ำเย็น หมักหมู ใส่น้ำมันสิเฮ็ดให้ หมูนุ่ม ใส่อีกนี่เป็นหยังหนูน้ำอ่ะ เอาน้ำมาใส่อีก ไหนเท่าไหร่ เออ เดี๋ยวโอ้พอแล้ว เนี่ยเอาช้อนมาขูดน้ำตาลให้ฉันหน่อย ฉันยังไม่ได้น้ำตาล เป็นหยังฉันจังบอกว่าใส่อันนั้น เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้หมู อีก นั่นแหละ โอเค จับไว้ โอเคพอ
ที่จริงร้านขายหมูที่ไปซื้ออยู่ตลาดเมื่อกี้นะเขาบอกว่าหมักห้ามใส่ซอสเขียวกับน้ำตาล
เอาเราไม่ได้ย่าง
ย่างไหมเขาว่า
อันนี้มันไม่ได้ย่างฉันก็รู้อยู่
อันนี้เราลวกใช่ไหม
เออ น้ำถ้าย่างอ่ะน้ำมันหอยกับฝาเขียวมันทำให้ไหม้ค่ะ
ไหม้เลย
ถ้าจะกินไอ้นั่นไข่ก็เหมือนกันหมักไข่น่ะ โอ้ยขอโทษด้วยค่ะพี่น้องข่อยเถียงกันกับอันนางงาม
น้ำ
ประจำซ่องข่อย นางงามจักรยานประจำซ่องข่อย
นางงามจักรยาน
ฉันไม่รู้แล้วใครจะรู้ล่ะ ฮะ เคล็ดลับอ่ะฉันไม่รู้แล้วใครจะรู้เธอเหรอ
ก่อนซื้อต้องถามพ่อค้าขายเขียงหมูด้วยเพราะว่าทำไม่เป็น
ถ้าฉันน่ะฉันจะโกหกเธอ จ้ะหมักหมูจ้ะพี่น้อง โอเคโอเคแล้วล่ะบัดนี้ เอากระถิ่มไว้ใส่ตู้ไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวค่อยว่ากันครึ่งชั่วโมง ให้มันหมูมันนุ่ม คิดว่าอร่อยแน่นอน จ้าพี่น้องเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งคลิปที่เฮาเฮ็ดกินอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปกินนะคะเดี๋ยวเรามาทำไอ้นี่ให้ดูอีกทีหนึ่งโอ้ยหนูมือฉันเลอะเอากดให้ก่อนนะ กดคลิปว่างคลิปให้ฉันเนี่ยอ่ะสวัสดีว่างคลิป อ่ะ
สวัสดี บ๊ายบาย
นางงาม
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
นางงามอันนี้นางงามประจำช่องค่ะนางเอก ประจำช่องค่อยจ้ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ